สำหรับพระวินัยวันนี้ ก็จะขอพูดถึงเสขิยวัตรต่อจากวานนี้ สิกขาบทที่เก้ากับสิกขาบทที่สิบ ท่านกล่าวว่าเราจะไม่เวิกผ้าในเมื่อขณะที่ไปหรือว่านั่งอยู่ในบ้าน หมายหมายความเวลาเดินไปในบ้านก็ดีนั่งในบ้านก็ดีไม่เลิกผ้าให้เนื้อปรากฏในส่วนที่ผ้าปกปิด สิกขาบทที่สิบเอ็ดกับสิบสองเราจะไม่หัวเราะเสียงไม่หัวเราะขณะที่ไปหรือว่านั่งอยู่ในบ้าน หัวเราะนี่มันเกินพอดีนะเอออ้อเอออ้อกันนะยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะเบาๆคงเป็นได้ หากสิกขาบทที่สิบสามและสิบสี่เราจักไม่พูดเสียงดังเกินไปในขณะที่ไปในบ้านหรือว่านั่งอยู่ในบ้าน สิกขาบทสิบห้าและสิบหกเราจักไม่โคลงกายนั่งโคลงไปโคลงมาแบบขี้เมา สั่นไปสั่นมาโยกไปโยกมาขณะที่นั่งที่ไปหรือนั้นนั่งอยู่ในบ้าน สิกขาบทที่สิบเจ็ดเราจักไม่ไขว้แขวน ไขว้แขวนยาวๆแบบเจ้าชู้ขณะที่ไปในบ้านหรือว่านั่งอยู่ในบ้าน สิบเก้าและยี่สิบเราจักไม่สั่นศีรษะไอ้แบบสั่นศีรษะนี่แม่ผมไม่ชอบจริงๆขณะที่ไปในบ้านนั้นนั่งในบ้าน คนที่มาหาผมที่วัดเหมือนกันเวลาพูดพยักหน้าเงึกเงึก นี่ผมประนามคนประเภทนี้ว่าเป็นคนเลว ไม่มีคารวะ ในสถานที่ ไอ้แบบพยักหน้านี่เขาถือว่าเป็นจริยาที่เลวมากถ้าเด็กพูดกับผู้ใหญ่ ถ้าเพื่อนกันก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเพื่อนกันก็ไม่ควร เวลาพูดพยักหน้าเงึกพูดทีพยักหน้าทีพูดทีพยักหน้าที คนประเภทนี้อยากจะขับให้ออกไปได้ทันที เพราะมันเป็นจริยาที่เลวๆมากไหมไอ้ความจริงธรรมจริยานี่เราก็เคยเรียนกันมานะ ก็รู้สึกว่าเวลานี้มันหายหายไปไหนหมดไม่ทราบ นี่จะว่าแต่พระฆราวาสผมก็ยังเห็นว่าเขาเลวเลย ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองเราจะไม่เอามือค้ำกายขณะที่ไปในบ้านหรือนั่งในบ้าน นั่งเท้าแขนนะ ยี่สิบสามและยี่สิบสี่เราจะไม่ผ้าคลุมศีรษะขณะที่ไปในบ้านหรือนั่งในบ้าน อันนี้ผมอยากจะบอกว่าเว้นไว้แต่มันร้อนจัดแต่ฝนตก ยี่สิบห้าเราจะไม่เดินไปไม่เดินขยงช้าเท้าไปในบ้านไอ้เดินขยงขยงนี่ปะโถเฮ้ยมันก็น่าเกลียดอยู่แล้วนะ ก็รู้ๆอยู่มันเป็นมัญญาต ยี่สิบหกเราจักไม่นั่งรัดเข่านั่งกอดเข่านั่นในบ้านนี่มันเป็นนี่ท่านปรับอาบัติหมดนะ มัญญาตตัวนี้ปรับอาบัติหมดเป็นอาบัติทุกกฎ นี่โภชนะปฏิสังยุตมีสามสิบสิกขาบท ท่านกล่าวว่าหนึ่งเราพึงทำความศึกษาว่าจะไม่รับบิณฑบาต จะรับบิณฑบาตโดยเคารพ ให้การรับบิณฑบาตโดยเคารพให้รับด้วยอาการสำรวม เวลาที่เราเดินบิณฑบาตสำหรับพระ เช่นเณร ที่เราฆราวาสเนี่ยเขาไม่บิณฑบาต เวลาเช้ามืดตื่นขึ้นมาขอให้เข้าทำสมาบัติให้เต็มที่ในตราที่เราจะพึงได้ และขณะที่เดินไปบิณฑบาตให้คุมอารมณ์เป็นสมาธิตลอดไป หรือว่าพิจารณาวิปัสสนาญาณตลอดไป เวลารับรับด้วยการสงบมองดูแต่เฉพาะในบาตรด้วยความเคารพ เขาใส่บาตรและขอให้ตั้งจิตในอธิษฐานว่าขอท่านผู้มีคุณ สงเคราะห์ให้ชีวิตเรานี้จงมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีการคล่องตัวในการทรงชีวิต และขอท่านจงเป็นผู้ถึงพระธรรมวินัยเข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในปัจจุบันนี้เถิด ตั้งใจสนองความดีด้วยความกตัญญูกตเวทีในฐานะที่เขาให้กินให้ใช้เขาให้ชีวิต อย่าเดินบิณฑบาตแบบประเภทแหมเป็นนายชาวบ้านมันเกินพอดี สองเมื่อรับบิณฑบาตเราจะแลดูแต่ในบาตรคืออาการสำรวม แต่ไม่ใช่ดูว่านี่ใส่ข้าวน้อยหรือใส่แกงมากหรือใส่กับอะไรองค์นี้ใส่อะไรองค์นั้นใส่อะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ มองดูเพื่อความสำรวม สามเราจะรับแกงพอสมควรแก่เขาสุก แต่ถ้าว่าถ้าทายกก็ตั้งใจถวายจริงๆก็รับมาเถอะ ถ้าหากว่าไอ้แบบเวียนเทียนนะสิในกรุงเทพนี่เขามีเวียนเทียนกันนะ รับไปรับมาวนไปวนมาอยู่นั่นนะก็ดีไม่ดีก็ไปติดต่อกับคนที่เขาขายของขายข้าวขายข้าวขายแกงขายกับ ในงานพุทธบาทสมัยก่อนก็เคยมีแบบนี้ไม่ใช่พระหรอกผมไม่ถือว่าใช่พระไม่เป็นอาบัติแล้วแกลงอเวจี สี่เราจะรับบิณฑบาตแต่พอสมพอเสมอขอบปากบาตรเป็นไม่แต่ทายกเขาใส่มากหนีไม่พ้นนี่ผมก็เคยโดนมาแล้ว ก็รับมาเถอะถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆคือพอจะหลีกเลี่ยงได้พอเต็มปากบาตรก็กลับ ห้าเราจากฉันบิณฑบาตโดยเคารพ การฉันข้าวนี่ต้องพิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาเสียก่อน เราศึกษากันแล้วนะ และก็จงอย่าสนใจกับกับข้าวว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อย เวลาฉันก็จะคุยกันฉันโดยเคารพให้มีสมาสภาวะแห่งความเป็นพระบทนาทีอย่าให้มันลงนรก อย่าลงทุนซื้อนรก หกเมื่อฉันบิณฑบาตจักแลดูเฉพาะในบาตร เอ๊ะแล้วกับข้าววางที่ไหนจะรู้ชำเลืองชำเลืองเอาทีนะ คือว่าเป็นการสำรวมนั่นเองไม่ใช่มองซ้ายมองขวามองไกล เจ็ดเราจักไม่ขุดข้าวสุกให้แหว่ง คือฉันให้โบนะเกล็ดปาดให้เสมอเสมอกันแล้วว่าว่าตักตักข้างๆเป็นชั้นๆไปตักข้างมันก็ได้นะ ให้ขุดแหว่งกลางหน้าเกลียด แปดเราจักฉันแกงพอสมควรแก่ข้าวสุกนี่ไม่ใช่ตะกละมัดโภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการกินอาหารได้พอสมควร ไม่ใช่โภชเนมัตตัญญุตากละแกงอะไรดีๆกับดีๆตักมาหมกไว้ในข้าวมันมากๆเก้าเราจักไม่ขยุ่มข้าวสุกแต่ตั้งแต่ยอดลงไปคือปาดให้เรียบ ไม่ คือกวาดกวาดให้เรียบเรียบมันดูสวยเป็นมัญญาตชาวบ้านที่นั่นไม่ติ สิบเราจักไม่กลบแกงหรือกับข้าวด้วยข้าวสุกเพราะอยากจะได้มากนี่โลภนี่โภชเนมตัญญุตากละ สิบเอ็ดเราไม่เจ็บไข้จักไม่ขอแกงหรือข้าวสุกเพื่อประโยชน์แก่ตนมาฉัน จำให้ดีนะ ถ้าเราไม่เจ็บไข้นะ มันพอจะหาได้นี่ ก็ไปหาเอาบิณฑบาตเป็นวัดยังไงล่ะ เห็นไหม นี่ก็น่าจะฟังฟังแล้วก็จำนะ ต้องจำให้หมด สิบสองเราจักไม่ดูบาตรผู้อื่นด้วยคิดจะยกโทษ คิดว่าแหมแกงมากไปกลับมากไปอย่างนี้เป็นต้นนะ อืมลำบากเหมือนกันนะ สิบสามเราจักไม่ทำคำข้าวให้ใหญ่นักเอาแต่พอดีพอดีอย่าให้มันใหญ่เกินไป สิบสี่เราจักไม่ทำคำข้าวให้กลมกล่อม สมัยก่อนเขาฉันด้วยมือเนี่ยปั้นกับเส้นกลมบ้อง วะ สิบห้าเมื่อ คำข้าวเข้าปากเราจักไม่อ้าปาก ไว้ท่าหมายความอ้าไว้ก่อนพักถึงก็อ้ายังไม่ถึงอย่าเพิ่งอ้าแต่อ้าตั้งท่าไว้ก่อนน่าเกลียด พวกก็ลองอ้าแล้วก็ส่องกระจกดูก็แล้วกันนะ สิบหกเมื่อฉันอยู่เราจักไม่เอานิ้วมือสอดเข้าไปในปาก ก็ง่ายๆเพื่ออะไรก็ช่างเถอะ มันยากก็แล้วกันสิบเจ็ด เมื่อข้าวอยู่ในปากเราจะไม่พูดแบบน่าเกลียดจริงๆนะพูดงำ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  ไม่ดีสิบแปดเราจักไม่โยนคำข้าวเข้าปาก นะโยนคำข้าวนี่ก็ทำอย่างเด็กๆว่าเกินพอดีนะครับนะ สิบเก้าเราจักไม่ฉันกัดคำข้าวเวลานี้เราใช้ช้อนเออก็กัดนิดๆก็น่าเกลียด ยี่สิบเราจักไม่ฉันทำกระพุ้งแก้มให้ตุย อ่ะเพราะมันก็ง่ายๆนะ ยี่สิบเอ็ดเราจักไม่ฉันพลางสะบัดมือพลาง นี่เป็นเรื่องของมัญญาต ยี่สิบสองเราจักไม่ฉันโปรยเมล็ดข้าวให้ตกลง ในบาตรหรือในที่นั้นๆ ยี่สิบสามเราจักไม่ฉัน แลบลิ้นโอ้โหมันสวยนะคือแลบลิ้นนะโธ่พระนะ เป็นคนที่ชาวบ้านเขาไหว้ ยี่สิบสี่เราจักไม่ฉันดังจับจับ ยี่สิบห้าเราจะไม่ฉันดังสุดสุด ยี่สิบหกเราจะไม่ฉันเลียมือ ยี่สิบเจ็ดเราจะไม่ฉันขอดบาตร ให้ขอดแกรกแกรกแกรกใครจะบ้านก็เห็นมาข้าวหมดอ่ะเขาไม่ให้ก็แล้วไปทีนะ ยี่สิบแปดเราจะไม่ฉันเลียริมฝีปาก ฉันไปเลียริมฝีปากไป ยี่สิบเก้าเราจะไม่เอามือเปื้อนจับภาชนะน้ำ โอ้โถมันมันก็น่าเกลียดทีนะโสโครก สามสิบเราจะไม่เอาน้ำล้างบาตร ที่มีเมล็ดข้าวเทลงไปในบ้าน นี่ท่านปรับโทษทั้งหมด ต่อไปก็เป็นธัมมเทสนาปฏิสังยุต ที่สามมีสิบหกสิกขาบท หนึ่งภิกษุควรทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรม แก่คนไม่เป็นไข้ที่มีร่มในมือถ้าเขามีเขาเป็นไข้ได้ สองเราจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ที่มีไม้พลองในมือ สามจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ที่มีศัสตราในมือ สี่จะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่มีอาวุธในมือทั้งนี้เว้นไว้แต่ทหารตำรวจนักรบที่เขาต้องเตรียมพร้อม ห้าจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่เป็นไข้ที่สวมเขียงเท้าคือสวมเกียร์ หกจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ที่สวมรองเท้าอยู่ เจ็ดจะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ ที่ไปในยาน แปดจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่นอนอยู่บนเตียงแล้วเรานั่งข้างล่าง ถ้าเป็นไข้ไม่เป็นไรนะ เก้าจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่นั่งไร้เข่าอยู่ก็ไอ้นั่งไร้เข่าแสดงความไม่เคารพแสดงธรรมอย่างไง สิบจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่ผ้าพันทิศะโพกหัว สิบเอ็ดจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่คลุมศีรษะ สิบสองจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ คือเรานั่งอยู่บนแผ่นดิน จะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่นั่งบนอยู่บนอาสนะ สิบสามเรานั่งอยู่บนอาสนะต่ำจะไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ที่นั่งนั่งหรือนอนอยู่บนอาสนะสูง สิบสี่เรายืนอยู่จะไม่แสดงธรรมแก่คนที่ไม่เป็นไข้ผู้นั่งอยู่ สิบห้าเราเดินไปข้างหน้า จักไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ผู้เดินอยู่ไป ฮะเอาใหม่สิบห้าเราเดินไปข้างหลังจักไม่แสดงธรรมแก่คนที่เป็นไม่เป็นไข้ผู้เดินไปข้างหน้า สิบหกเราเดินไปนอกทางจักไม่แสดงธรรมกับคนที่ไม่เป็นไข้ผู้ไปในทาง อันนี้ก็จำเอาไว้แล้วก็ก็แล้วกันนะเพราะว่า ก็เป็นของไม่ยาก นี่ต่อไปปกิณกะมีสามท่านกล่าวว่าภิกษุ พึงควรทำความศึกษาว่าเราไม่เป็นไข้จักไม่ยืนถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ สอง เราไม่เป็นไข้จักไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะและเขียนบนน้ำลายลงในของเขียว อันนี้ก็จำจำให้ดีนะ สามเราไม่เป็นไข้จักไม่ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ และเขละลงในน้ำ นี่อธิกรณ์ อธิกรณ์มีสี่ หนึ่งความเถียงกันว่าสิ่งนั้นเป็นธรรมเป็นวินัยสิ่งนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย เรียกว่าวิวาทาธิกรณ์ สองความโจทย์กันด้วยอาบัตินั้นๆเรียกว่าอนุวาทาธิกรณ์ สามอาบัติทั้งปวงเรียกว่าปตาธิกรณ์ สี่กิจที่สงฆ์จะพึงทำเรียกว่ากิจจาธิกรณ์ นี่ไม่มีอะไรเป็นชื่อ อธิกรณสมถะทำเป็นเครื่องระงับอธิกรณ์สี่นั้น เรียกว่าอธิกรณสมถะมีเจ็ดอย่างคือ หนึ่งความระงับอธิกรณ์ทั้งสี่นั้น ในที่พร้อมหน้าสงฆ์ในที่พร้อมหน้าบุคคล ในที่พร้อมหน้าวัตถุในที่พร้อมหน้าธรรมเรียกว่าสมุขาวินัย สองความดีสงฆ์สวดประกาศให้ ให้สมมติแก่พระอรหันต์ว่าเป็นผู้มีสติเต็มที่ เพื่อจะไม่ให้ใครโจทย์อาบัติด้วยอาบัติ เรียกสติวินัย สามความที่สงฆ์สวดประกาศให้สมมติแก่ภิกษุ ผู้หายเป็นบ้าแล้วเพื่อจะไม่ให้ใครโจทย์ด้วยอาบัติที่เธอทำในเวลาเป็นบ้าเรียกว่าอโมหวินัยอันนี้ไม่มีอะไร สี่ควรปรับอาบัติ ตามความปรับอาบัติตามปฏิญญาของผู้จำเลยผู้รับเป็นสัตว์เรียกว่าปฏิญญาในกรณะ ห้าการตัดสินเอาตามคำของคนมากเป็นประมาณ เรียกว่าเยภยสิกา หกความลงโทษแก่ภิกษุผู้ละเมิดผิดแก่ผู้ผิด ความลงโทษแก่ผู้ผิดเรียกว่าตัสตัสสะปาปิยสิกา เจ็ดความให้ประนีประนอมกันทั้งสองฝ่ายไม่ต้องชำระ ความเดิมเรียกว่าติณวัฏฐานกรณวินัย สิกขาบทนอกนี้ที่ยกขึ้นมาเป็นอาบัติทุนใจบ้างอาบัติทุกกฎบ้าง เป็นสิกขาบทไม่ได้มาในพระปาติโมกข์ นี่เป็นอันว่าพระวินัยก็จบกันแค่นี้แหละ ที่มาในพระปาติโมกข์ นอกนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้มาในพระปาติโมกข์ถ้าโอกาสมีก็จะนำมาแนะนำกับท่านทั้งหลาย ในเรื่องราวของพระวินัยนี่นะ ผมก็ขอแนะนำท่าน ว่าสมัยตั้งแต่ผมบวชมาใหม่ๆผมเคยพบพระแม่จะว่าแต่พระเด็กพระไม่เด็กเลยนะ รู้สึกว่า เมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่มีความเป็นพระกันเยอะ ที่ท่านเป็นพระจริงๆกลับไปด่าไปว่าท่านว่าท่านไม่ใช่พระ แต่ว่าพวกที่ไม่ใช่พระเนี่ยมีมาก เป็นพวกไหน ก็คือเป็นพวกที่บวชเข้ามาตามประเพณี และบวชตามคำสั่งของพ่อแม่ และอยากบวช อยากบวชตามเขา เพราะว่าประเพณีการบวชนั้นมันมีมากที่ได้กล่าวว่า บวชลับบวชลี้บวชหนีสงสารบวชผลาญเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อน ไอ้บวชลับบวชลี้นี่หมายความว่าไปทำความผิดทางอาญามา แล้วก็บวชสมัยก่อนนี้ถ้าบวชแล้วเขาเขาไม่ไม่เอาโทษ ทางทางทางกฎหมาย แล้วโทษมาบวชหลบกฎหมายเวลานี้พระพุทธเจ้าก็ห้ามไปแล้วการบวชแบบนั้น ทีนี้บวชหนีสงสารประเภทนี้ดี ประเภทบวชหนีสงสารนี่เขาปฏิบัติตามพระธรรมวินัยกันครบถ้วน ปฏิบัติกันอย่างจริงอย่างจัง เรียกว่าเอาทุกอย่างทั้งธรรมและวินัยอะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าดียอมรับนับถือปฏิบัติหมด บวชผลาญเข้าสุขก็บวชเข้ามากินเข้าสุขเข้ามาเปลืองแล้วก็ไม่ปฏิบัติความดีความชอบ บวชสนุกตามเพื่อนเห็นเขาบวชก็แห่ตึงตังกลมครามก็ทำฝันกัน หาก็ตั้งหน้าตั้งตา บวชกับเขาบ้าง แต่เป็นพระ เป็นอาบวชทั้งหมดนี้พวกบวชที่ดีจริงๆก็คือบวชหนีสงสาร นี่การบวชหนีสงสารเขาทำกันยังไงเราก็มาว่ากันถึงเรื่องบวชหนีสงสารกันไปเลยดีกว่านะ มีกันยังไงบ้างบวชหนีสงสารนี่ไปดูที่มีแบบฉบับไหมที่เขาบวชหนีสงสาร เออเอายังไงดีเนาะ บวชยังไงมันถึงจะหนีสงสารได้ แต่ความจริงคนเราต้องการให้ชาวบ้านเขาสงสาร แต่เราอยากจะบวชหนีสงสารเอ้ยมันจะไม่ถูกกันละมั้ง ค่าคำว่าสงสารในที่นี้เรียกว่าสังสารวัฏ นี่สำหรับวันนี้ก็ดีวันพรุ่งนี้ก็ดี ก็เลยจะขอพูดถึงบทหนีสงสาร การบวชหนีสงสารก็คือว่าอันดับแรก เราต้องยึดถือว่าการบวชนี้เราพ้นจากความเป็นฆราวาสแล้ว เราเป็นศากยบุตรพุทธจินรสคือเป็นลูกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ตัดสภาวะความเป็นฆราวาสทั้งหมดเยื่อใยใดๆในฐานะที่เป็นฆราวาสอยู่เราไม่ทำ ตั้งใจไว้เสมอว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังเกตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่เราตั้งใจไว้เลยนะ ว่าการบวชคราวนี้เนี่ยเราบวชเพื่อพระนิพพาน ใช่ไหม นี่การบวชเพื่อพระนิพพานนี่เขาทำกันยังไงบ้าง เอากันเลยดีไหม การบวชเพื่อนิพพานนี่ตั้งใจไว้ในวิปัสสนาญาณเก้า นี่บทนี้ต้องสารนะ ว่าหนึ่ง อุทยพยานุปัสสนาญาณ ปรีชาคำหนึ่งเห็นความ เห็นความเกิดทั้งความดับ เห็นทั้งความเกิดและความดับ หรือว่าพิจารณาขันธ์ห้าเนี่ยคือโลกก็ได้กับขันธ์ห้า มันเกิดขึ้นมาแล้วก็มันก็ดับไปมันมีการสลายตัวไปทุกวันทุกวันทุกวัน ที่เราต้องกินข้าวอยู่ก็ไปเสริมของที่มันเสียไป ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันก็ขาดตอนมันก็จะสลายตัว เป็นเราเห็นว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่ควรจะยึดจะถือเป็นสำคัญ มันไม่เป็นสรณะที่มีความหมายอะไรเลย นี่เป็นลักษณะของบทสงสาร ข้อสองพังคานุปัสสนาญาณ ปรีชาคำนึงเห็นความดับ อันแรกเห็นทั้งความเกิดและความดับ อันที่สองก็คิดว่าเอ๊นี่มันดับอยู่เสมอนี่นะ มันไม่มีอะไรทรงตัววันแต่ละวันไอ้ของเก่าก็หมดไปแล้วให้ของใหม่ของใหม่มันเกิดขึ้นของเก่าก็หมดไป มันสลายไปทุกวันทุกวัน สาม พยตูปฐานญาณ ปรีชาคำนึงเห็นสังขารปรากฏเป็นของน่ากลัว มันกลัวตรงไหนว่าร่างกายนี่มันไม่มีสภาพเป็นความเที่ยง มันไม่มีความกตัญญูรู้คุณเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่ามันทำภัยคือความทุกข์เข้ามาหาเราตลอดวัน เพราะอะไรล่ะทุกข์จากการป่วยไข้ไม่สบายทุกข์จากการหิวทุกข์จากความหนาวทุกข์จากความร้อน ทุกข์จากความแก่ทุกข์จากการพลัดพรากของรักของชอบใจทุกข์จากมันจะตาย มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆเพราะว่ามันเป็นเหตุนำทุกข์มาให้มันเป็นบ่อเกิดของความทุกข์มันเป็นที่ขังของความทุกข์ นี่ร่างกายนี่เป็นของน่ากลัวถ้าเราจะมีมันต่อไปอีกความเหน็ดเหนื่อยความทุกข์อย่างนี้ก็จะมีต่อไป กลัวมันซะเลยดีกว่ากลัวจะมีขันธ์ห้าคือร่างกายต่อไป นะ นี่อาทีนวานุปัสสนาญาณข้อที่สี่ปรีชาคำนึงเห็นโทษ ว่าถ้าเราขืนคบขันธ์ห้าอยู่อย่างนี้ตลอดไปโทษคือความทุกข์มันก็ยังมีกับเราตลอดกาลตลอดสมัย ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยแห่งความดีเอ๊ะเห็นท่าจะไม่เป็นเรื่องซะแล้วนะ ร่างกายนี่มีแต่โทษมันไม่มีคุณ พิจารณากันดูให้ดีเถอะ เราเหนื่อยเรายากเราลำบากเราแรงแข็งก็เพราะอาศัยร่างกายนี้เป็นสำคัญ ห้านิพพิทานุปัสสนาญาณพิจารณาพิปรีชาคำนึง ด้วยความเบื่อหน่าย เห็นว่ามันเป็นโทษเห็นว่ามันเป็นทุกข์เห็นว่ามันเป็นภัย ก็พิจารณาให้มันเห็นจริงๆปัญญามันเกิดแล้วก็เบื่อว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆเลี้ยงไม่โต เมื่อเลี้ยงไม่โตแล้วมันก็ฝืนใจเรา เลี้ยงไม่โตต้องเลี้ยงทุกวี่ทุกวันไม่เป็นไรถ้าหากว่าบอกว่าอย่าเบื่ออย่าแก่เลย มันไม่แก่ จงอย่าป่วยเลยมันไม่ป่วยจงอย่าตายเลยมันไม่ตายไอ้นี่เลี้ยงได้ ไม่น่าเบื่อ แต่ว่ามันอกตัญญูไม่รู้คุณเราที่เราเลี้ยงเท่าไหร่มันก็ไม่รู้จักคุณ เราก็เลยเบื่อมันซะ ไม่เอาแล้ว คิดตั้งใจขึ้นว่าขันธ์ห้าอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปเราก็มันมันไม่มันไม่ใช่เราเราไม่ใช่มัน ถ้ามันเป็นเราจริงแล้วเราเป็นมันจริงก็ต้องว่ากันได้แนะนำกันได้ ยับยั้งกันได้นี่เรายับยั้งมันไม่ได้เราต้องมันต้องการอะไรเราให้ แต่เราต้องการมันไม่ให้มันน่าคบถ้าเป็นคนก็ต้องเลิกคบกัน หกมุญยิตุกรรมยตายาน ปีชาคำนึงในความใคร่อยากจะไปเสพ้นหาทางหลีกหาทางหนี พรุ่งนี้เราจะพูดถึงทางหลีกทางหนีกัน วันนี้เรายังไม่พูดนะ หาทางหนีให้ได้ เจ็ดปฏิสังขานุปัสสนาญาณ พิจารณาพิจารณาคำนึงด้วยการพิจารณาหาทางจะหนี อันนั้นบอกว่าอยากจะหนีนี่หาทางหนีพวกนี้ก็พบทาง วันนี้ยังไม่พบอ่ะ คืนพบไม่ได้เวลามันจะหมด แปดสังขารุเปกขาญาณ พิชาคำนึงในความวางเฉย เฉยได้ยังไงหิวเฉยเลย หนาวเฉย ร้อนเฉยไม่ใช่อย่างนั้น ปวดอุจจาระปัสสาวะเฉยไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้เฉยไม่ได้เป็นสภาวะปกติของมัน เฉยว่ามันจะพังก็เชิญพังจ้ะ อยากจะแก่ก็เชิญแก่จ้ะ อยากจะป่วยก็เชิญป่วยจ้ะ เพราะอะไรเพราะเป็นสภาวะของเธอ ในเมื่อเธอมีสภาวะเป็นอย่างนั้นฉันห้ามปรามเธอไม่ได้ เป็นนั้นว่าเธอกับฉันเนี่ยมีสภาวะที่จะคบกันไม่ได้แน่ ฉันเลี้ยงเธอเท่าไรเธอก็ไม่ยับยั้งไม่อยู่ฉันเธอจะพังก็เชิญพัง จะเป็นอะไรก็ช่างช่างมัน ใช้คาถาบทสำคัญไม่บทเดียวก็ช่างมัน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  มันจะเป็นอะไรก็ช่างไม่สนใจคือไม่ใจไปสนใจแต่ว่าถ้าป่วยก็รักษาเป็นการรักษาเพื่อระงับเวทนา หิวก็ให้ไม่กินเพื่อเป็นการทรงไว้เพราะว่าไม่งั้นมันก็ทรมาน หนาวก็ผ้ามาห่มให้แต่ถ้าว่าไม่สนใจที่ต้องการมันอีกต่อไป เห็นโทษเห็นภัยตามที่กล่าวมาแล้ว ไม่ยากนะ เก้าสัจจานุโลมิกญาณ พิจารณาปรีชาเป็นไปตามสมควรแก่การกำหนดรู้อริยสัจ นี่เห็นอะไรเป็นอริยสัจสิว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยร่างกายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ มองทุกข์ให้พบ แล้วก็มองต่อไปว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้แก่ตัณหา การดับตัณหาได้ดับด้วยวิธีไหนคือดับด้วยมรรคแปดประการ นี่เมื่อตัณหาดับแล้วเราก็มีความสุขในการนิโรธะ สบาย นี่เป็นอนุว่าทางนี้นะครับ ที่เราเรียกกันเราเรียกกันว่านิพพานัสสะสจิกิริยายะเอตังกาสาวังกหิตวา เรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน นี่ท่านจะแจ้งหรือไม่แจ้งแล้วพระนิพพานเนี่ยผมไม่รู้นี่ ผมบอกให้ฟังในเมื่อมองดูเวลามันหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้รับฟังกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี